บ่ฮอดหม่องกะบ่ตายวายชีวา ไผสิขาคมเหงบ่อาสัน บ่ฮอดหม่องกะบ่ตายวายชีวันศัตรูนับร้อยพันบ่หวั่นเกรงค่ะ ในยติที่ว่าดีหรือบ่ดีที่เป็นประชาคมอาเซียนค่ะ ดิฉันขอยืนยันเลยว่ามันบ่ดี เพราะว่าอย่างจริงปัญหาของประเทศในกลุ่มอาเซียนนี่ก็คือ มีสินค้าเกษตรและแร่ธาตุที่คือกัน ซึ่งมันจะเป็นการแย่งตลาดกันเองค่ะ มันยังไม่พอเลยค่ะ มันจะเป็นการดึงกำไรแล้วก็ดึงผลประโยชน์ของแต่ละประเทศ ประการที่สอง อาเซียนนี่มีอุตสาหกรรมประเภทเดียวกันค่ะรวมไปถึงแต่ละประเทศนี่กำมุ่งสิพัฒนาประเทศของเจ้าของนี่ให้ขึ้นตามแบบตะวันตก โดยที่ประเทศในกลุ่มอาเซียนนี่บ่ยอมรับเทคโนโลยีในกลุ่มของประเทศเจ้าของ จึงเป็นผลเสียที่ต้องนำเข้า เทคโนโลยีชั้นสูงนอกประเทศกลุ่มอาเซียน ประการที่สามค่ะ พยายามนี่พัฒนาอุตสาหกรรมในประเทศเพื่อทดแทนการนำเข้าโดยใส่กำแพงภาษีกำหนดโควตาซึ่งสวนทางกับการร่วมกลุ่มในกลุ่มอาเซียนแม่นบ่คะ ประเทศที่ แล้วข้อที่สี่นี่คือยังคงปกป้องผลประโยชน์ของแต่ละประเทศของ โดยเฉพาะภาษีศุลกากรทั้งขาเข้าและขาออกในประเทศกลุ่มอาเซียนนี่ เฮานำภาษีตัวนี้มาเพื่อเป็นการพัฒนาประเทศ เพราะฉะนั้นที่ฉันคิดว่าแต่ละประเทศก็คือสิบ่ค่อยยอมปานใดค่ะ ข้อที่ห้าความแตกต่างทางการเมือง ความแตกต่างทางการเมืองนี่มันเป็น สิ่งที่ มันเข้าไปในจิตใจเนาะค่ะเพราะว่า แต่ละประเทศนี้มีระบอบการปกครองที่แตกต่างกัน ค่ะ ดิฉันก็ขอยืนยันว่าความแตกต่างและก็ความเสียเปรียบได้เปรียบแล้วก็ความเห็นแก่ตัวเนี่ยค่ะมันสิเฮ็ดให้กลุ่มอาเซียนมันเป็นไปบ่ได้ค่ะมันบ่ดีค่ะขอบคุณค่ะ